เราแยกคนกันเลยอ่าวันนี้ใคร ก็แบ่งเกิดการแบ่งพรรคพวกขึ้นในในครอบครัวนะครับผมก็แบ่งเลยอ่าใครที่จะจัดการในวัวป่วยก็คือจัดการไปเลยไม่ต้องมารีดนมกับวัวที่ปกติละแยกอุปกรณ์ไม่ใช้อุปกรณ์ร่วมกันก็คือแยกกันเลยสองสองสองที่แยกอ่างน้ำ ไอ้วัวที่เป็นปากเท้าเปื่อยนะครับพยายามอย่าให้กินน้ำร่วมกับตัวของ ตัววัวอื่นที่ยังปกติอยู่แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อนะครับผมใช้ยาฆ่าเชื้อช่วย ยาฆ่าเชื้อตัวนี้ครับผมเชื่อว่าตามสหกรณ์ทุกที่มีขายศูนย์นมมีขายแน่นอนไม่ต้องไปรอครับปศุสัตว์เพราะว่าบางทีงบประมาณเราก็อย่างที่รู้นะครับผมว่ามันอาจจะมาไม่ถึงเราหรือว่าในส่วนของอาจจะช้าดำเนินเรื่องตัวนี้เราซื้อจัดการไปก่อนเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่ะมันมากกว่ายาฆ่าเชื้อแน่นอนมันแพงกว่ายาฆ่าเชื้อความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็พอเกิดโรคปากเท้าเปื่อยแล้วเนี่ยครับผมหลักสี่ข้อก็ที่จะช่วยฟื้นฟูได้หลังจากที่มันเป็นปากเท้าเปื่อยรุนแรงแล้วนะครับคือ คือเป็นไปแล้วนะครับผมป่วยแล้วหลังจากนี้เราจะช่วยฟื้นฟูมันยังไงถึงขั้นตอนฟื้นฟูตรงนี้ตรงนี้มีพี่ๆคนไหนที่อยากจะแชร์ไหมครับว่าฟาร์มพี่ฟาร์มผมทำอย่างนี้ฟาร์มฉันทำอย่างนี้มีแล้วประสบความสำเร็จมีมีบ้างไหมครับผม
เอาเดี๋ยวให้แม่สะอาดเล่าดีกว่า เพราะว่า <laughs> ดูท่านอื่นจะเขินๆนะครับอ่ะแม่สะอาดช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ หลังจากวัวของเราป่วยนะคะ พอพอวัวเรา เริ่มดีขึ้น เราก็จะมีการ ค่อยๆให้กินอาหารค่ะ เพราะว่าวัวจะกินไม่ได้ ให้กินทีละน้อย ให้กินทีละน้อยให้เขากินได้กินหมด ให้เป็นอาหารที่ใหม่อยู่เสมอ
ครับผม
ค่ะ ก็จะแก้ไขกันอย่างนี้ค่ะ ก็เพิ่มการกินได้ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็เห็นฟาร์มน้องเขา เขาก็ปฏิบัติกันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่านานมากกว่าจะหาย ค่ะ ช่วงที่นมนมผิดปกติ นมที่รีดไม่ได้ อันนี้คือเป็นปัญหามากสำหรับคนที่เป็นปากเท้าเปื่อยที่โรงนม จะเสียหายตรงนี้มาก คือเขาจะรีดนมไม่ได้ ก็ดายออกไป อย่างสหกรณ์ของเรามีฟาร์มหนึ่งที่ ที่ล้มไปเลยก็คือฟาร์มของฟาร์มเสี่ยบอลแกไม่ได้ทำเองค่ะ ปัญหาคือ คือก็เหมือนกับที่เล่าให้ฟังนะคะ จะเล่าย้อนกลับมาอีกนิดนึง คือความที่เราไม่มีความรู้ ก็จะคุยกันไปแชร์กันไปเหมือนอย่างเราที่คุยกัน บางคนก็บอกว่าถ้าเจอให้ดายวัว ก็ตัดสินใจแกก็โทรมาหาค่ะว่าแม่ทำยังไง เราก็ได้ยินแต่ว่าดายไปมันรักษาง่ายทำง่าย วัวที่ติดท้องแกดายหมดค่ะ พอดายไปปั๊บ ไม่ถึงสามวันนมยังไม่ลด ติดเชื้อตัวนี้ พอติดเชื้อตัวนี้เข้าไปปั๊บ ไม่ได้ทำเองยิ่งร้ายกว่าที่เรารีดแล้วก็ใส่ยา ดูแล คือให้เด็กเขาทำเขาไม่ทำค่ะ พอไปอยู่ตรงที่วัวดาย ก็ฉีดแต่ยาดูแลไม่ได้ ทีนี้พอวัวมันเป็น เต้ามันก็จะเน่า ปากก็จะเน่าค่ะ ก็มีการกินไม่ได้ พวกส่วนที่เหลือ ที่เหลือรอดตายไปคลอดออกมาก็คือไม่มีนม เพราะว่าเชื้อลงไปกินเต้าหมดค่ะ ก็เลยเกิดการ ฟาร์มนี้อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คือเข้าใจผิดกัน แกก็บอกว่าแม่เราเราผิดนะ แต่ว่าของเรานี่ดีหน่อยว่าคือเราไม่ไม่เจอตรงนี้ แกดายไปส่วนดายไปจะเสียหายหมด ก็จะเหลือพวกที่รีด แกก็เลยล้มเลิกฟาร์มไปเลย นี่แหละค่ะมันมันการดูแลนี่มันจะดูแลยาก ดูแลยากมาก เกิดปัญหามาก อย่างส่วนของเราพวกฟาร์มที่ดูแลดี ก็จะมีหญ้าสดให้กินค่ะ ก็จะชอบหญ้าสด ให้อาหารทยอยให้เหมือนที่ว่านั่นแหละค่ะ ทุกฟาร์มก็อยู่รอดค่ะ ดีหมดทุกฟาร์มแล้วค่ะ ของเราก็จะทำ
ครับผมก็ขอบคุณแม่สะอาดนะครับที่ที่ที่ให้ความรู้ก็ ก็เหมือนกับแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมก็ตรงนี้มีใครที่จะเสนอไอเดียอะไร อีกบ้างครับ ก็ อาจจะเจอมาบางบางฟาร์มอาจจะเจอมาหลายปีมีประสบการณ์ด้านจัดการกับโรคนี้แล้วนะครับผมก็อาจจะ แชร์ความรู้กันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเสนอหลักการก่อนนะครับผมว่าหลังจากเกิดโรคปากเท้าเปื่อยแล้วเนี่ยเราจะฟื้นฟูตัววัวของเราเนี่ยเราทำได้ยังไงก็คือหนึ่งเลยลดความเครียดก่อน วัวเป็นสัตว์ที่ใช้นมเกือบเออใช้เลือดเกือบสี่ร้อยลิตรในการที่ผ่านไปเต้านมมันนะครับเพื่อจะสร้างเป็นผลิตน้ำนมออกมาให้เราก็คือในส่วนของตัวเนี้ย มันใช้พลังพลังงานในการกินอาหารในการที่จะทำสร้างน้ำนมเนี่ยมากในก็คือพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้วัวเครียดมันเป็นสัตว์ที่เครียดง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าสังเกตตัววัวนมเนี่ยเครียดนะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้เลยก็คือเนี่ยลดความเครียดก่อนเลยอันดับแรกหลังจากนั้นเพิ่มการกินก็คือ น้ำนมที่ได้มาจากในตัววัวเนี่ยครับมันไม่ได้มาจากไหนหรอกครับมันก็มาจากอาหารที่กินเข้าไปนะครับพอมันไม่กินอาหารแล้วมันจะเอานมที่ไหนเออมันจะเอาสารอาหารที่ไหนมาสร้างนมใช่ไหมครับ แล้วก็แก้ไขความผิดปกติก็ส่วนนี้ก็คือเป็นกีบเป็นอะไรพวกนี้เราก็ต้องช่วยมันบางทีแบบการหายการคืนสภาพของตัวมันเองการฟื้นฟูของตัวมันเองเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่เพียงพอตัวนี้ก็คืออาศัยความ ช่วยเหลือจากตัวของตัวเราหรือว่าหมอนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมก็คือการป้องกันส่วนตัวนี้ตัวป้องกันนะครับมันอาจจะเป็นพระเอกเลยสำหรับการจัดการกับปัญหาโรคปากเท้าเปื่อยเพราะว่าถ้าเราป้องกันได้ดีนะครับไอ้พวกเนี้ย เราอาจจะต้องไม่เราอาจจะไม่ต้องมาทำเลยก็ได้นะครับผม ก็มาดูเรื่องของการลดความเครียดเนาะครับก็เนี่ยครับ ย้ำนะครับผมก็ให้อยู่ในพื้นที่ที่แห้งสะอาดตรงนี้นะครับแล้วก็บางทีใต้ต้นไม้อยู่ในพื้นดินหมดนะครับจะดีกว่าผมมักจะผมเข้าไปฟาร์มฟาร์มที่เป็นปากเท้าเปื่อยนะครับมันจะเจอปัญหาว่าไม่มีหรอกหมอที่ให้มันอยู่ก็จะย้ายไปอยู่ที่ที่มันนุ่มๆก็ไม่มีแล้วปูลาดซีเมนต์ไปหมดแล้วเพราะว่ามันจัดการในการกวาดขี้กวาดทำความสะอาดอย่างง่ายๆพอไม่มีที่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าการที่เขาอยู่ที่อย่างเงี้ยครับมันทำให้ลดแรงที่กดลงไปที่กีบก็คือเหมือนกับเรายืนบนพื้นที่นุ่มๆตัวเนี้ยมันช่วยเหลือได้เพราะฉะนั้นพยายามหาพื้นที่ที่นุ่มๆแห้งๆเนี่ยครับให้เขาอยู่ ก็ อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของการพอพอวัวเป็นโรคปากเท้าเปื่อยแล้วเนี่ยมันจะเครียดนะครับผมเครียดพอเครียดแล้วเนี่ยบางทีเราต้องมีความจำเป็นจริงๆที่จะย้ายในส่วนของตัววัวตัวเนี้ยไปในพื้นที่พื้นที่ที่มันสะอาดอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้หลักการของเขาเรียกว่าหลักการของ ฝรั่งตัวนี้เขาเรียกว่า point